คุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเราเข้ามาเยอะว่าอยากซื้อหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์ เห็นว่าเก็บเอาไว้ได้ตลอดเลย เปิดอ่านเมื่อไหร่ก็ได้ ไปช่องทางไหนวันนี้หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ นี่คือช่องทางซื้อหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์ ผ่านแอปปิ่นโตค่ะ สแกนไปปุ๊บก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็ regis ลงทะเบียน สามารถกดสั่งซื้อมาเก็บไว้ได้เลย
เก็บไว้ได้อ่านย้อนหลังได้
ไม่ยากไม่ยาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nation Insight รายการวิเคราะห์เจาะลึกรอบด้านกับผมบากบั่นบุญเลิศ และคุณวีรศักดิ์พงษ์อักษร จบไปเรียบร้อยครับ อนุทินชาญวีรกูลขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 เรียบร้อยโรงเรียนภูมิใจไทยครับ
ก็เป็นไปตามโผ และที่เซอร์ไพรส์คะแนนจากฝั่งรัฐบาลที่ไม่ได้มาร่วมกันแถลงข่าวแต่ต้นเนี่ย
ครับ
มาพอสมควร มันบอกสัญญาณได้ว่า พรรคประชาชนที่มี MOA อะนะ
เอ๊ะอะไรนะ
MOA Agreement กันไว้อะที่บอกห้ามเพิ่มเสียงข้างมากอะ
อ๋อ
จับตาอย่างใกล้ชิดนะเพราะพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเข้ามาโหวตให้อะมากผิดปกติ
MOA อาจจะเป็น MOC
<laughs>
ตอนนี้คะแนนโหวตชัดเจนที่สุดดูข้างล่างเลยครับ อนุทิน 311 ฝ่ายแดงชัยเกษม 152 งดออกเสียง
ครับ
27 ครับไม่ลงคะแนน 2
คือไม่มาเลยอ่ะมันสภามัน4 4 อ่ะ492
27 งดออกเสียงมาจากไหนประชาธิปัตย์
ครับหลักๆ
งดออกเสียงไป 20 มี 1 ฉีกออกไป
ครับ
ร่มธรรมขำนุรักษ์ ไปรวมกับทีมสรรเพชรบุญญามณีหนุนอนุทินครับ
แล้ว นี่คือตัวเลขที่ชัดเจนครับ311152ฮะเข้าวินนะครับนายกคนที่32เยอะนะ
ไอพี่วีคุณเกินไปเลยนะคุณเนี่ย
ทำไม
นายกอนุทินเข้าวินไม่ได้นายกรัฐมนตรีขี่วินมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ <laughs> นายกรัฐมนตรีอนุทินหลังจากนี้
ครับ
ก็รอดูไปการฟอร์มทีม รัฐบาลและแถลงนโยบายครับ
โครงสร้าง
มาดูโครงสร้างนายกครับ
311มาจากไหน นี่311นะ นะนี่ 152
มาจาก MOA 146 ของพรรคประชาชน
คือ
โหวตเสร็จไปเป็นฝ่ายค้านให้รัฐบาลเสียงข้างน้อยครับ
ครับคือเดิมเนี่ยตอน MOA อ่ะคิดว่าส่งรายชื่อไปทั้งหมด146นะคือไม่นับเป็นรัฐบาล146คือไม่นับ พรรคประชาชนเพราะเขาโหวตให้แต่เป็นฝ่ายค้านแต่เอาก็จริงวันนี้311ต่างมาเท่าไหร่
ครับ โอ้165ครับต่างกัน
165ใช่ไหม165นะ
ถ้าดูโครงสร้างทั้งหมดเราจะเห็นภาพหนึ่งของ
แดง152
แดง152ครับหนุนแดง
งดออกเสียง 27น้ำเงิน311และก็ไม่ลงคะแนนอีก2
การลงคะแนนโหวตนายกอนุทินรอบนี้ชนะไปเรียบร้อยฝ่ายน้ำเงินชนะมาดูสัดส่วนนะครับ
ครับ
นี่ทำให้เห็นเป็นรูปธรรม นี่ฝั่งคุณชัยเกษม152เพื่อไทย130พลังประชารัฐ 2 2เป็นกลุ่มไหนชัดเจนที่สุดกำแพงเพชรจะกำแพงเพชรนี่หนุน
ครับ เพื่อไทยอ่ะ
เพื่อไทย
กับเพื่อไทยเลือกตั้งข้างหน้า
ใช่ชาติไทยพัฒนา9
ชาติไทยพัฒนาเนี่ย10เนี่ยเขาโหวตให้ชัยเกษมพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน9 อีกหนึ่งหัวอนุทินก็คือคุณเสมอกันเที่ยงธรรมฮะ
อีกหนึ่ง พี่ป๊อปครับ
พี่ป๊อปครับพี่ป๊อปน้องพี่ป๊อปน้องพี่โอน้องพี่วี
พี่ป๊อปครับ เขาสนิทชิดเชื้อกัน สนิทชิดเชื้อกันครับ
ครับ
ต่อมาพรรคประชาชาติไอ้นี่หนุนชัยเกษม
นี่งดออกเสียงคือประธานสภา
นะ ชาติพัฒนา2เสียง1เสียงที่หายไปหานไปหนุนอนุทิน
ครับ
ประสาทตันประเสริฐ ชาติพัฒนา2ไทยรวมพลัง2ทั้งหมด152ครับ
ประชาธิปัตย์นี่5ใช่ไหม
ประชาธิปัตย์รวมเป็น5เพราะเดิมมัน4 4ปุ๊บล่มทำเข้าไปอีกคนหนึ่ง
โอ้
เลยไปหนุนอนุทิน
ล่ม
ล่มทำขำนุรักษ์
ทำลูกของนฤตเหรอ
ลูกของเพื่อนพี่วี
โอ้ลูกของพี่นฤตเหรอ มาอยู่นี่นะ แต่ว่านี่ภูมิใจไทยเนี่ยงดออกเสียงหนึ่งนี่นะไม่ใช่ใครอยากฟังเสียงไหมคนที่งดออกเสียงอ่ะ
ลองไปฟังดู นานๆสักทีเราจะเห็นน้ำเงินออกมาจากค่ายไปฟัง
คน มีไหม
เสียงเธอครับมีไหม
ไม่ใช่เธอผู้ชายงดออกเสียงไอ้นี่ที่ออกเสียงเนี่ยของภูมิใจไทยเนี่ยคุณหนูอนุทิน
อันนั้น <laughs> อ๋อ
เป็นนายกก็ต้องนั่นดิเขาโหวตตัวเองต้องนั่นดิงดออกเสียง
เป็นนายกต้อง อ้าวคราวนี้มาดูฝั่งที่ งดออกเสียง
ไอ้นี่ที่น่าสนใจเลยไหมที่น่าสนใจ นี่ฮะ รวมไทยสร้างชาติที่ตอนแรกก็จะไปกับคุณสุชาติชมกลิ่นอ่ะ16 18 20อ่ะ
ผลปราก
ไม่ใช่ครับ
ฏ
33ฮะโอ้โห
ไปยกพรรคหลังจากอะไรครับ ลึกแต่ไม่ลับฉบับ Nation Insight อนุทินชาญวีรกูลมีสายสัมพันธ์ที่ดีอย่างมาก กับ
บางคนแต่ที่น่า
บางคน ที่เป็นแกนนำ
สนใจเราพูดรายการนี้นะพอคุณสุชาติไปเนี่ยมีบางขั้วเนี่ยวิ่งไปหาด้วยและขอกระทรวงเดิมที่เราบอกยัง
ใช่
ขอกระทรวงเดิม
ไม่ได้ครับ เนี่ยอนุทินคุยกับคนที่มีพลังที่สุดของพรรครวมไทยสร้างชาติขอให้มนุนเขาสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ครับ
งานทุกอย่างของเขาใช้ชิโนไทยทุกงาน
ฟังเสียงไหมฟังเสียงมีเสียงไหมเสียงคุณหนูอนุทินไหมที่บอกว่างดออกเสียงมีไหม
มีไหมมีไหม มีท่านนายกอนุทินงดออกเสียงให้ตัวเองด้วยนะ
เอาต้องงดจิเขาเรา เวลาเรียก
เอ้าถ้ามีเดี๋ยวก็ส่งสัญญาณออกมา
เนี่ย
นี่
มีไหม
467 นายอนุทินชาญวีรกุล
งดออกเสียงครับ
ไม่ได้นะ
นี่ <laughs> อ่ะมาดูฟังที่น่าสนใจ
ที่น่า
อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
พรรคเพื่อไทยที่แพ้แตกออกไปเดิมมี8เสียงไปหนุนคุณอนุทิน
ครับ
รอบนี้โผล่ไปอีกหนึ่งรวมเป็น9เสียงพี่วี
ก็คือที่7 บวก 2นี่เหรองดออกเสียงนี่เหรอ
ใช่ ใช่เพื่อไทยเนี่ยไปหนุนอนุทิน
ครับ
ปรากฏว่าถ้าไปดูไส้ใน
ครับ
ล้วนแล้วแต่เป็นสส อีสานที่เจอภาวะ
ชายแดน
การปะทะตามแนวชายแดนครับ
แถวนั้นเลยใช่ไหม
ครูมานิตสังพุ่มไปเลย
อ้าวก็บอกแล้วเมื่อวานไง
ร้อยเอ็ด
ก็บอกแล้วว่าครูวานิชสั่งพุ่มไหม
ร้อยเอ็ด
ก็ยังพูดอยู่นี้
ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือภาพรวมที่เราเห็นพลังประชารัฐหนุนอนุทิน18เสียงครับ
ครับ
นี่หนุนชัยเกษมที่บอกว่า 2
จากเดิมคิดว่า17ก็บวกอีก1 18
หนุนชัยเกษมที่2ก็คือกำแพงเพชรไง
กำแพงเพชร
ที่เห็นที่เราเห็นความผันแปรนะครับ ตอนนี้
ครับ
ไม่ต้องดูแล้ว ว่าเป็นยังไงอนุทิน จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยด้วยคะแนนเท่าไหร่พี่วี146ที่เราหักพรรคประชาชนออกนะ
ต้องบอกว่าตอนเดิมเนี่ย146นะแถลงรัฐบาล146นะ
ใช่
ถ้าบวกตอนที่พรรคประชาชนก็โหวตได้143เนี่ยนะครับ มันเป็น168วันนี้จาก311ใช่ไหม
ครับ
เป็น168 168เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เราคิดแบบนี้แล้วกันว่ารัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยมีเสียง ทั้งหมด168อย่าจำ146เด็ดขาดนะฮะไอ้นั้นมันเป็น
ครับ
past tense ครับ มันเป็นอดีตไปแล้วเปล่าแล้วเพราะนั้น168นะฮะจำไว้ตอนนั้นที่
ผ่านไปแล้ว
พรรคประชาชนมี MOA บอกว่าจะกำกับไม่ให้เสียงข้างมากใช่ไหมแต่เห็นสัญญาณแล้วนะครับการโหวตวันนี้146เนี่ยก็ขึ้นมา168แล้วนะ168เนี่ย เกินกึ่งหนึ่งเวลาโหวตอะไรหรือว่าอภิปรายไว้วางใจต้องใช้อะไร247เขาขาดอีกเท่าไหร่ ขาดอีก 79 79นะที่อยู่ในมือตอนนี้ที่หา79
79 มันไม่ใช่รัฐบาลเสียงปริ่มน้ำนะ
นะครับ
รัฐบาลเสียงจมน้ำ
นี่ขาดอีก79ได้เกินกึ่งหนึ่งถ้าเกินกึ่งหนึ่งปั๊บเนี่ย สิ่งที่พรรคประชาชนบอกว่าจะควบคุมอ่ะ ควบคุมแบบเวลาอภิปรายถ้าเห็นไม่ดีอภิปรายคว่ำเลยเนี่ย ระวังนะ79ไม่เยอะไม่มากแล้วนะครับเดิมนี่มากตอนนี้ จำตัวเลข168วันนี้ให้ดี
ขอบอกว่า
นี่แหละ 6168เนี่ย
ตัวเลขมันวิ่งได้ฉันใด
ครับ
ใจคนมันก็วิ่งได้ฉันนั้นแหละ
คือ168นี่ก็หักลบ1143ของ ประชาชนไปเลยนะ
ของประชาชนออกไป
เอาตัวเลขเพียวๆเรียวๆของเขาเนี่ยก็ขาดอีก79เพื่อให้ได้247
เกินกึ่งหนึ่งของสภาที่มีอยู่คือ492ครับ
ครับ
ตอนนี้ อนุทินชาญวีรกูลจะต้องไประดมสรรพกำลัง เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนคนไทยว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ที่เข้ามาบริหารประเทศแล้วจะทำอะไรบ้าง
ไป ฟังเสียงหน่อยไหม
เอา
เสียงนายกใหม่หมาดป้ายแดงเนี่ยเขาตื่นเต้นไหมวันนี้กับวันโหวตแล้วก็เป็นนายกคนที่32เนี่ย
ก็ ธรรมดาธรรมดาตื่นเต้นธรรมดาครับ เดี๋ยวเข้าไปก่อนเนาะประชุมแล้วเปิดประชุมแล้ว เดี๋ยว
มีอะไรอยากฝากบอกประชาชนหน่อยคะ
ก็ ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนครับ ขอให้มีความมั่นใจและขอให้สนับสนุนให้ ทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยความเรียบร้อย
ตื่นเต้นขอให้มั่นใจ จะสนับสนุนทุกอย่างที่เพื่อประเทศผ่านพ้นไปด้วยดีขณะที่พรรคประชาชนตอนแรกๆก็บอกว่าเสียงแตกเยอะนะเสียงแตกหลายกลุ่ม 3-4 กลุ่ม
แต่สุดท้ายเป็นเอกภาพ
สุดท้ายผลโหวตออกมาเอกภาพบ้างนะ
143ครับ
เอกภาพเลยคือพรรคภูมิใจไทยเอกภาพ พรรคประชาชนเอกภาพ พรรคที่เหลือไม่เอกภาพครับ
พรรคเพื่อไทยไม่เอกภาพครับ
แต่สองพรรคนี้เอกภาพมากครับ
มันบอกเราได้เรื่องหนึ่งการเมืองในปัจจุบันที่เป็นอยู่ เดินหน้าไปสู่การเมืองแบบเป็นมุ้งเป็นมุ้งเป็นมุ้งเป็นก๊กเป็นเหล่า มันบอกเราว่าเป็นอย่างนั้นหัวหน้าเท้งว่ายังไงกับกรณีนี้บ้าง
เพราะสิ่งที่เขาหัวหน้าเท้งต้องมาพูดในสภาเนื่องจากว่าทางฝั่งเพื่อไทยบอกว่าระวังนะ พรรคภูมิใจไทยนั้นแบบจะฉีก MOA ที่ประชาชนตกลงไว้กับภูมิใจไทย
ตกลงแล้วท่านเชื่อหรือไม่เชื่อ ว่า MOA แบบนี้สามารถทำได้ MOA ที่มีความโปร่งใสเปิดเผยให้ประชาชนทุกคนสามารถมองเห็นได้เจรจากันบนโต๊ะ ไม่ได้ไปทำดีลกันต่างประเทศหรือที่ไหนที่ประชาชนมองไม่เห็น ตกลงแล้วควรทำหรือไม่ควรทำทำได้หรือไม่ได้ครับ คือถ้าท่านหรือถ้าท่านไม่เชื่อ แต่ท่านเอามากล่าวหาพวกเราในที่ประชุมแบบนี้เพื่อวัตถุประสงค์ทางการเมืองหรือเปล่าครับ ผมคิดว่าตรรกะที่ย้อนแย้งแบบนี้ประชาชนฟังอยู่เขามองออกครับ ว่าสิ่งที่ท่านลุกขึ้นมาอภิปรายเนี่ย มันเป็นเหตุเป็นผลไหม หรือเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไร
วันนี้ในสภาจริงถ้าแค่โหวตเพิ่งมาโหวตจบเมื่อกี้นี่
นี่ ใช่
สิ่งที่ล่าช้าเนื่องจากว่าเปิดการอภิปราย แล้วอภิปรายรู้แล้วว่าโหวตยังไงโอกาสแพ้แต่ขอที่จะวิจารณ์หน่อยขอที่จะอภิปรายไว้วางใจหน่อย
คือ นี่เวทีชกอ่ะไม่อยู่เฉพาะเวทีมวยราชดำเนินนะเวทีชกกันในข้อถกเถียงทางสภาเนี่ย Parliament คือที่ถกเถียงและเป็นที่อีแออีแอกันที่สภา
และเมื่อมีทางภูมิใจเสนอคุณอนุทินนะพอเปิดไอมีการอภิปรายเนี่ยเรื่องงัวสวก็มีเรื่องเขากระโดงก็มา
คือนายกอนุทินคนที่32จะถูกท้าทายและจับตาหลังจากนี้ไป 1. ท่านจะเอายังไงกับกระบวนการยุติธรรมบนข้อพิพาทของเขากระโดงที่ท่านมีบัญชีรายชื่ออยู่ที่นั่น นี่หนึ่งนะ
ครับ
2. ท่านจะดำเนินการเรื่องอะไรอย่างไรเกี่ยวกับหัวสว
เมื่อมีรายชื่อ
เมื่อตัวท่านและคณะกรรมการบริหารของพรรคท่าน เป็นหนึ่งที่ DSI แจ้งข้อกล่าวหาว่าไปพัวพันกับการได้มาซึ่งสวและถ้าเป็นแบบนั้นเสาหลักของสภาจะพังภาพครับ
ครับ
เพราะพรรคการเมืองไปอยู่ที่สวนี่ข้อ2นะ
ถูกต้อง
ข้อที่3ต้องไปดูว่าตกลงที่ข้อกล่าวอ้างกันทั้งหมดจาก แม่ยก143ที่มาหนุนท่าน ตกลงคดีว่าด้วยเรื่องเกี่ยวพันกับ44คนนะ
ที่เขาถามกันนะ
ที่เขาถามก็นับวันว่าเป็นยังไงหรือจะยื้อไปจนสุดปลายทาง นี่ 3
ล่าสุดเนี่ยมีการพูดเรื่องนี้กันมากเพราะประชาชนต้องออกมาทำเพจบอกว่าไม่เกี่ยวเป็นไม่ได้เกี่ยวข้องไม่มีดีลอะไรเกี่ยวกับเรื่องของคดี
ประชาชนจะจับตาสิ่งเหล่านี้ภาระบนบ่าของนายกรัฐมนตรีที่ชื่ออนุทินน่ะ
ครับ
จะยืนบนบ่าของความยุติธรรมการทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ไม่ใช่เพื่อประโยชน์การใดสำหรับผู้ที่เป็นรัฐบาล
นั่นคือฝั่งของภูมิใจไทยฝั่งของผู้แพ้แดงเนี่ยนับสภาพเลยฮะหลังจากนี้อย่างที่เราบอกแพ้แตกแน่นอนเมื่อวานเราพูดถึงคุณครูมานิตนะวันนี้ก็โหวตแล้วนะ
โหวตแล้วเราเห็นชัดครับ
เพราะ 140ของเพื่อไทยเนี่ยหลังจากนี้มีโอกาสที่จะเลือกตั้งข้างหน้านะไปพลังประชารัฐเพราะลุงป้อมยังเคลื่อนไหวทางการเมืองนะเลือกตั้งข้างหน้าลุงป้อมบอกยังอยู่นะ
พี่วีดูลุงป้อมเดินเข้าสภาวันนี้ไหม
วันนี้ลุงป้อมไปวันนี้ใช่ลุง
กระฉับกระเฉงไม่ใช่ใจบันดาลแรงอย่างเดียวนะ
ใช่
กายก็บันดาลแรง
วันนี้ลุงป้อมไปสภานะ กล้าทำก็เพราะนี่ลุงป้อมกล้าทำก็พร้อมที่จะดูดสสจากเพื่อไทย
อืม
แล้วก็ประกาศแล้วเขาไม่ได้เป็นอาร์มของเพื่อไทยยิ่งมาโหวตให้อนุทินด้วยเนี่ยยิ่งชัดเจนว่าทำพรรคเองแล้ว
ครับ
นะครับ ภูมิใจไทยก็จ้องอยู่เพราะบ้านใหญ่ของเพื่อไทยก็มีเยอะ
อืม
สไตล์ภูมิใจไทยเนี่ยทำการเมืองแบบบ้านใหญ่
ครับ
ตรงสเปคตรงสูตรเพราะฉะนั้นบ้านใหญ่เพื่อไทยเตรียมระวัง พรรคโอกาสใหม่พรรคเกิดใหม่ที่กำลังมาแรงเนี่ย
ครับ
นะก็ต้องดูว่าเพื่อไทยก็จะมาตอนนี้เริ่มมาแล้วเช่น
ผมว่าปลั๊กอิน
ปลั๊กอินเลย
หรือไม่ก็ดูดเข้ามาทางค่ายนี้ดูดีๆโอกาสของพรรคเพื่อไทยจะเกิดปัญหาใหญ่อีกคราวหนึ่ง
ครับ
เมื่อคดีความเกิดขึ้น
ครับ
โจทย์ที่ท้าทายตรงนี้ทำให้เพื่อไทยเนี่ยมันเคลื่อน อย่างมากหลังจากนี้ไป
ส่วนหนึ่งแล้วที่หวั่นไหวมาจากผู้นำจิตวิญญาณเนี่ยที่บินไปดูไบเมื่อคืนเนี่ยแล้วก็
โอ้ยเหตุเมื่อคืนเนี่ยคนตามกันไปหมดเลยทั้งคืนอ่ะ
มีคำถามว่าวันที่8เนี่ยจะกลับมาตามที่คุณทักษิณ ให้ชี้แจงใน X ไหม
ในทวิตใน X ไหม
ใน X ไหมว่าจะกลับมา
คุณทักษิณบอกว่าตั้งใจจะกลับมาไม่เกินวันที่8นี่แหละ
วันที่ 8 เพื่อไปรับฟังศาลตัวเองวันที่9เนี่ยซึ่งตรงนี้ฮะถ้าถามตอนนี้ผมว่า
นะ
การ์ตูนของคุณอรุณน่ะ มันอธิบายได้เป็นอย่างดี <laughs> นี่
นี่เรื่องคุณทักษิณที่เคลื่อนก็เรื่องคุณทักษิณแต่ปรากฏการณ์ตอนนี้สปอตไลท์จะฉายวับไปที่ไหนอะพี่วี
ครับ ครับ
นอกเหนือจากปรากฏการณ์เรื่องของคุณทักษิณที่เดินทางไปต่างประเทศจะผกผันกลับมาที่เพื่อไทย
ครับ
แต่โจทย์ใหญ่สำคัญที่สุดจะอยู่ที่อนุทินชาญวีรกูลนี่แหละครับ
ถูกต้อง
ได้รับความไว้วางใจไปแล้วในการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี การคัดสรรบรรดารัฐมนตรีทั้งหมด คือโจทย์ท้าทายอย่างหนึ่งครับได้มาซึ่งบุคคลที่สังคมกังขามรสุมจะไปถล่มเก้าอี้นายกรัฐมนตรีอนุทิน
ฝากไว้สักเล็กน้อยสำหรับ QR code ด้านหลังนะคะ เพื่อการพัฒนารายการอยากฝากบอกอะไรถึงเราหยิบมือถือขึ้นมา สแกน QR code ทำแบบสำรวจความคิดเห็นให้กับฐานทอล์กสักเล็กน้อย ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ